วันนี้ วันพุธที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เราจะมาดู worldChessChampion แชมเปี้ยนหมากรุก เจ้าชะตาเนี่ย ดิถีเป็น อูดิน เกิดในฤดูกาลเซี่ยจี้ ไฟเด่น ดินรอง ทองตาย ดิถี เป็นดิน ไฟเจ้าชะตาก็มีถึงสามขีด เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าชะตาเรามาดู ดวงนี้เมื่อขานมาเจอมะเมีย เจอจอ กลายเป็นไฟที่ดี ขาน มะเมียจอ ดูดวงไทย มีความชาญฉลาดในการสร้างเกมการแข่งขันคือ สังขาร สังขารขั้นเทพหนึ่งได้วรโคตมะนวาง รวดเร็ว นามรูปคือเอกอุเพราะสามได้วรโคตมะนวาง ศูนย์มฤตยูชาติ สร้างเกมการแข่งขันชนะคู่ต่อสู้อย่างคาดไม่ถึง สมาธิอุเบกขาเวทนาห้าเก้าปัญญาพิจารณา โสกามรณาทุกขังหกได้มหาอุดหกแปด สิ้นสงสัย การทำดวงชะตาดวงนี้เนี่ยหรือดวงทั่วๆไปเนี่ยจะต้องขับจากราศีจักรเข้านวางจักร ไม่งั้นเราจะไม่รู้เลยว่าดวงชะตานั้นเป็นอย่างไร ถ้าดูแค่ราศีจักรจะผิวเผินเพราะฉะนั้นต้องขับเข้านวาง สิ้นสุด worldChessChampion แชมเปี้ยนหมากรุกโลก